ฉีเย่มาหาหมอจงเย่เพื่อขอบคุณที่ช่วยชีวิตนางไว้ตอนอยู่ตำหนักเหมัน หมอจงเย่ไม่อยากมีเยื่อใยกับนางมากไปกว่านี้เพราะเป็นลูกของศัตรูและรู้แก่ใจว่ายังไงก็ไม่อาจลงเอยกันด้วยดีจึงพูดจาตัดรอนว่านางยั่วยวนจนหยุนเหินใจอ่อนไว้ชีวิตฉีเจิ้นวันนี้ยังมาใช้มารยาแบบนี้กับตัวเขาอีกฉีเย่คร่ำครวญด้วยความเสียใจที่ชายที่รักเข้าใจนางผิด อ๋องเหิงมารายงานฮ่องเต้เทียนซาว่าเงินในคลังล่อยหลอลงมากเพราะทำศึกสงครามมาตลอดหากใช้จ่ายเกินมือกว่านี้คงจะแย่ฮ่องเต้เทียนซาให้เก็บภาษีข้าวเพิ่มขึ้นอีกอ๋องเหิงไม่เห็นด้วยเดิมทีประชาชนก็จ่ายภาษีจำนวนมากอยู่แล้วนางเอกเห็นด้วยกับอ๋องเหิงหากยังขูดรีดประชาชนอีกเกรงว่าจะเกิดจลาจลขึ้นได้แล้วเสนอให้จับขุนนางฉ้อโกงนำเงินเข้าสู่ท้องพระคลังเพิ่มขึ้นยังได้ใจประชาชนมากกว่าอ๋องเหิงขัดเพราะเกรงว่าจะไปกระทบผู้มีอำนาจที่คอยค้ำจุนราชสำนักฮ่องเต้เทียนซาไม่ฟังน้องชายและคิดว่าวิธีของนางเอกน่าสนใจกว่าจึงให้รีบดำเนินการอย่างเร็วที่สุด อ๋องเหิงรู้สึกคุ้นหน้านางเอกจึงบอกว่าเคยเห็นนางที่เทียนหยวนนางเอกแก้ตัวว่าเป็นคนสนิทพระเอกจึงไม่แปลกที่เขาจะเคยเห็นหน้านางมาก่อนอ๋องเหิงแย้งว่าที่เขาเห็นคนนั้นเป็นหญิงนางเอกแกล้งทำเป็นโกรธหาว่าเขาดูถูกว่านางบอบบางเหมือนผู้หญิงแล้วรีบตัดบทเดินหนีไป เป่ยเย่พาหย่าหลานจูเดินทางรอนแรมหลายวันจึงอยากจะพักค้างคืนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านมีน้ำใจให้พวกทหารเข้าพักพร้อมทำอาหารมากมายมาให้กินโดยไม่รับเงิน ฮ่องเต้เทียนซาจัดห้องพักให้นางเอกเป็นเรือนชั้นดีพระเอกแอบมาพบนางด้วยความคิดถึงนางเอกเล่าว่าวันนี้ถูกอ๋องเหิงจำได้พระเอกเห็นว่าฮ่องเต้เทียนซาเป็นคนใจแคบขี้ระแวงแถมกำจัดพี่น้องต่างมารดาไปจนหมดเหลือเพียงอ๋องเหิงที่อยู่ข้างกายคอยจัดการทุกอย่างในราชสำนักเวลานี้มีนางเอกมาเป็นคนโปรดคงจะทำให้อ๋องเหิงนั่งไม่ติดจึงคิดว่าจะใช้เวลานี้สร้างความหวาดระแวงเพื่อกำจัดมือขวาอย่างอ๋องเหิง เป่ยเย่นอนไม่หลับหย่าหรานจูรู้ว่าเขามีเรื่องในใจจึงอยากแบ่งเบาความกลัดกลุ้มของเขาบ้างเป่ยเย่ไม่อยากจะทำศึกสงครามเพราะจะทำให้คนบริสุทธิ์ได้รับผลกระทบแต่ก็ไม่อาจทนให้ฮ่องเต้เทียนซาฆ่าคนต่อหน้าต่อตาตนได้หย่าหลานจูจึงนำคำของพ่อที่เคยบอกว่าคนเราต้องมีจุดยืนและความต้องการของตนเองเพื่อส่วนรวมแล้วต้องยอมเสียสละเลือดเนื้อนางรู้สึกดีใจที่เป่ยเย่ยอมเปิดใจคุยด้วยทันใดนั้นหมู่บ้านก็เกิดไฟไหม้ขึ้นทหารเกราะทองของเทียนซาเข้ามาบอกว่าอยากจะได้ไม้เนื้อดีจากหมู่บ้านนี้แต่เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเพราะชาวบ้านตั้งใจวางเพลิงเผาป่าเพื่อไม่อยากขายไม้ให้ราชสำนักจึงจะจับตัวไปลงโทษเป่ยเยี่ยโมโหในความไร้เหตุผลของทหารที่รังแกชาวบ้านจึงออกโรงปกป้องแต่ก็สู้ไม่ได้จนต้องหนีมาถึงดินแดนน้ำแข็งต่อสู้กันจนทหารล้มตายไปมากมายหย่าหลานจูช่วยเป่ยเยี่ยไม่ให้โดนฟันด้วยการรับดาบแทนเขา ฮ่องเต้เทียนซาพานางเอกออกล่าเสือทุ่งน้ำแข็งแต่ปรากฏว่ามีกองกำลังซุ่มโจมตีฆ่าทหารเทียนซาที่มาคุ้มกันตายเกือบหมดนางเอกฉายเดี่ยวปกป้องฮ่องเต้รับดาบแทนจนได้รับบาดเจ็บที่แท้เป็นการจัดฉากของพระเอกเพื่อให้ฮ่องเต้ไว้เนื้อเชื่อใจในตัวนางเอกฮ่องเต้เลยแต่งตั้งให้นางเอกเป็นแม่ทัพจึงอู่นางเอกแสร้งทำเป็นไม่สนใจยศถาบรรดาศักดิ์เพียงแต่อยากได้อำนาจสั่งการกองกำลังเพื่อปกป้องฮ่องเต้ทำให้ฮ่องเต้สงสัยว่านางมีเล่ห์กลใดอยู่อ๋องเหิงเข้ามาพอดีจึงใส่ไฟว่านางเอกน่าสงสัยพร้อมเปิดโปงว่านางคือฝูเหยาปลอมตัวมามีจดหมายขององค์ชายใหญ่ยืนยันเป็นหลักฐานนางเอกงัดไม้ตายบอกว่าอ๋องเหิงต้องการฆ่านางปิดปากเพราะนางรู้ว่าอ๋องเหิงเคยไปหาพระเอกเพื่อตกลงว่าจะมอบตำหนักหิมะครวนให้เพื่อแลกกับบัลลังก์เทียนซาโดยมีสนมเก้าของเขาเป็นนกต่อคอยส่งข่าวให้พระเอกอ๋องเหิงกลัวเรื่องจะแดงจึงชิงฆ่าสนมเก้าเพื่อปิดปากฮ่องเต้เทียนซาว่าในเมื่อเรื่องนี้ไม่มีพยานก็ยากที่จะตัดสิน นางเอกมีหลักฐานว่าอ๋องเหิงสั่งสมกำลังอาวุธและเงินทองมากมายเอาไว้ในตำหนักฮ่องเต้ไปพิสูจน์ก็ปรากฏว่ามีหีบบรรจุทองมากมายและอีกห้องหนึ่งก็ซ่อนอาวุธเอาไว้อ๋องเหิงงงเป็นไก่ตาแตกว่าสิ่งของเหล่านี้มาได้ยังไงถึงกับกอดขาขอความเมตตาจากพี่ชายปกติฮ่องเต้ก็ขี้ระแวงอยู่แล้วจึงไม่เชื่อใจน้องชายอีกแล้วสั่งนำตัวไปขังนางเอกแสร้งทำเป็นรู้สึกผิดที่เพิ่งจะมารายงานตอนนี้สบายใจที่ได้พูดออกมาจึงยอมสละลาภยศทุกสิ่งขอเพียงได้อยู่ในเมืองผันตูเห็นความยิ่งใหญ่ของฮ่องเต้ชีวิตนี้จะลงเอยอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนอีกเล่นเอาฮ่องเต้ตัวลอยและรู้สึกพอใจที่นางช่วยเขาจับขุนนางชั่วทำให้บัลลังก์เทียนซามั่นคงจึงปูนบำเหน็จให้นางเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดอ๋องเหิงโดนลงโทษประหารชีวิตด้วยสุราพิษ หยุนเหินมาพบหมอจงเย่ที่เทียนซาเพื่อตามหาฉีเย่ด้วยความเป็นห่วงหมอจงเย่ค่อนแคะน้องชายว่าจะยอมให้สองพ่อลูกหลอกไปจนถึงเมื่อไหร่แล้วถามเรื่องที่ฉีเจิ้นหนีออกจากเมืองหยุนเหินเล่าว่าฉีเจิ้นป่วยหนักฉีเย่ขอร้องให้ปล่อยพ่อของนางออกมารักษาตัวด้วยความสงสารจึงเชิญหมอหลวงมารักษาแต่นึกไม่ถึงว่าฉีเจิ้นจะหลบหนีหมอจงเย่เหนื่อยหน่ายกับความใจอ่อนของน้องชายแล้วบอกว่าจะออกตามหาฉีเจิ้นด้วยอีกคน ด้านเป่ยเยี่ยที่รอนแรมอยู่ในทะเลทรายเก๋อหยามาจนถึงเมืองโบราณมังกรทรายแต่ค้นจนทั่วก็ไม่พบทหารล่องหน ไทหยวนแสมาหาเรื่องนางเอกที่เทียนซาเพื่อฝากคำพูดถึงพระเอกว่าอาจารย์ต้องการพบนางเอกไม่รับแล้วให้ไปบอกกับเขาเองอย่ามาทำตัวเป็นเด็กแถวนี้ไทหยวนลงมืออย่างโหดเหี้ยมพระเอกเข้ามาขวางเอาไว้แต่นางก็ยังไม่ยอมหยุดพระเอกจึงสกัดจุดนางจนเคลื่อนไหวไม่ได้ พระเอกดูแผลของนางเอกแล้วบอกว่าไท่หยวนเป็นศิษย์ของเจ้าตำหนักเฟยเยียนส่วนอาจารย์ของเขาเป็นปรมาจารย์ฉงชางความจริงไม่เกี่ยวข้องกันแต่ตามลำดับศักดิ์แล้วนางเป็นอาจารย์อาที่มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองพระเอกเคยฝึกวิชาที่ฉงชางถึง10 ปีเพราะมีบางเรื่องที่ไม่อยากเผชิญหน้าเรื่องเกิดจากตอนที่พ่อแม่เขาแต่งงานกันแม่ของเขามีคนรักอยู่แล้วคืออ๋องเต๋อเขาไม่เข้าใจว่าในเมื่อแม่ก็ตัดสินใจแต่งงานกับพ่อแล้วทำไมไม่ตัดสัมพันธ์กับอ๋องเต๋อนางเอกปลอบใจว่าเรื่องในอดีตเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ขออย่าเอาอดีตมาทำร้ายตัวเองพระเอกเล่าว่าการเป็นรัชทายาทแห่งเทียนหยวนทำให้เขาไม่กล้าทำตัวเหลวไหลเพื่อชดเชยกับสิ่งที่แม่ทำกับพ่อเอาไว้นางเอกบอกว่าเป็นเพราะเขาพบกับนางจึงทำให้ต้องทำเรื่องขัดใจพ่อเขาจนได้แต่พระเอกกลับคิดว่าการพบกับนางเป็นโชคดีของเขามากกว่า หมอจงเย่ออกไปตามหาฉีเจิ้นคนเดียวทิ้งจดหมายให้หยุนเหินที่ยังนอนอยู่รอเขาที่นี่เป่ยเย่เฝ้ารอทหารลับที่เมืองโบราณมา2 วันแล้วยังไม่พบร่องรอยใดๆยาหลานจูเสนอให้ใช้กระบี่มังกรดำเรียกทหารวายุดำลับเหล่านั้นออกมาทันใดนั้นทหารลับก็ปรากฏตัวขึ้นเป่ยเย่แสดงตนว่าเป็นทายาทปรมาจารย์โจและเป็นเจ้าของกระบี่มังกรดำทหารลับคิดว่าเขามาหลอกใช้จึงไม่ยอมเชื่อเป่ยเย่ด่ากลับว่าทหารลับได้รับความทุกข์ทรมานเพราะคำสาปแช่งว่าเป็นคนทรยศยอมถูกกักขังไว้ที่นี่ปิดหูปิดตาไม่ฟังเสียงคนทุกข์ยากในอดีตพวกเขาเคยสาบานว่าจะสู้เพื่อเทียนซาและคนบนทุ่งน้ำแข็งแต่มาบัดนี้กลับทำเป็นลืมทหารวายุดำลับต้องการรู้ว่าหาช่วยเป่ยเย่แล้วจะได้อะไรเป่ยเย่สัญญาว่าจะใช้กระดิ่งจักรวาลปลดคำสาปให้พวกเขาได้เป็นอิสระทหารวายุดำลับขอชีวิตของหย่าหลานจูมาบูชายันมิเช่นนั้นจะไม่ยอมช่วยเหลือนางไม่รอช้าหยิบดาบมาพาดคอเป่ยเย่ไม่ยอมให้นางทำเช่นนั้นจึงหยิบดาบมาแทงตัวเอง หย่าหลานจูร้องไห้แทบขาดใจที่เป่ยเย่กำลังจะตายทหารวายุดำลับยอมติดตามไปเทียนซาเพื่อสู้รบทันใดนั้นเป่ยเย่ก็ฟื้นขึ้นมา หมอจงเย่มาถึงกระท่อมอันเป็นที่อยู่ของฉีเย่และฉีเจิ้นหมอจงเย่เห็นสภาพฉีเจิ้นที่นอนป่วยเจียนตายก็คิดว่าคงจะอยู่ได้อีกไม่กี่วันจึงเขียนเทียบยาให้ฉีเย่ออกไปซื้อฉีเจิ้นบอกว่าตนเป็นคนบาปของไท่หยวนและติดค้างตระกูลฉวนหยวนมากมายเหลือเกินด้วยสภาพที่ใกล้ตายของฉีเจิ้นหมอจงเย่จึงเข้าไปจับชีพจรฉีเจิ้นที่แกล้งป่วยลุกขึ้นลงมือทันทีแต่หมอจงเย่ไม่ใช่ไก่อ่อนอย่างหยุนเหินตอนเข้ามาก็โรยผงพิษไว้ที่เสื้อแล้วแต่ชีเจิ้นหาได้กลัวไม่บอกว่าตนได้ยอมมอบชีวิตให้เฟยเยียนเพื่อมาแก้แค้นหมอจงเย่โดยเฉพาะดังนั้นพิษใดๆก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ ฮ่องเต้ออกมาดูปรากฏการณ์มังกรทะยานเมฆบนท้องฟ้าที่เชื่อกันว่าเป็นเหตุการณ์มงคลของเทียนซาทันใดนั้นมีคนมารายงานว่าเป่ยเย่กำลังกลับมาพร้อมกำลังทหารที่แข็งแกร่งขณะนี้อยู่ห่างผันตูไม่ถึง100 ลี้ ฉีเย่กลับมาเห็นหมอจงเย่บาดเจ็บก็ร้องไห้เสียใจ ฉีเจิ้นบอกให้นางตัดใจ เพราะยังไงหมอจงเย่ก็ไม่มีทางรักนาง ฉีเย่เสียใจที่พ่อใช้นางเป็นเหยื่อล่อเพื่อทำร้ายหมอจงเย่และเอาชีวิตของนางมาเป็นข้ออ้างในการฆ่าล้างตระกูล Xuanyuan เพื่อชิงเกราะมังกร ฮ่องเต้เทียนซาร้อนรนกลัวเป่ยเย่จะบุกมาเอาชีวิตจึงจะใช้ชีวิตสนมจิ้นมาเป็นตัวประกันตามคำแนะนำของนางเอกขณะนี้ทหารรักษาเมืองเทียนซามีไม่พอนางเอกจึงเสนอให้ขอความช่วยเหลือจากพระเอกฮ่องเต้ไม่มีทางเลือกจึงยอมทำตามหยุนเหินตื่นมาเห็นจดหมายหมอจงเย่จึงจะรีบตามไปและฝากให้เถี่ยเฉิงบอกพระเอกให้รีบตามไปช่วยอีกแรง พระเอกถอดจิตมาพบอาจารย์ที่ฉงชางอาจารย์ตำหนิที่เขาขัดคำสั่งและไม่ยอมพาหญิงที่มีศิลาห้าสีมาพบเพื่อฆ่าทิ้งพระเอกไม่เข้าใจว่าเหตุใดต้องฆ่าผู้บริสุทธิ์และคิดว่าจะต้องมีวิธีอื่นที่ช่วยไม่ให้ห้าแคว้นต้องล่มสลายอาจารย์เห็นว่าเขาเป็นรัชทายาทแห่งเทียนหยวนเสนานจนลืมหน้าที่ศิษย์แห่งฉงชางจึงลงโทษเขาเป็นการตักเตือนเถี่ยเฉิงเข้ามาในห้องพระเอกเห็นเขามีท่าทางทรมานนอนไม่ได้สตินางเอกกลับมาพอดีจึงรีบเข้ามาดูพระเอกฟื้นขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนางเอกรายงานว่าเป่ยเย่นำทหารกลับมาจากทะเลทรายสำเร็จเวลานี้กำลังจะบุกเทียนซาจึงคิดที่จะช่วยสนมจิ้นออกมาก่อนเทียเฉิงเห็นพระเอกฟื้นขึ้นมาไม่มีอันตรายก็รีบนำคำที่หยุนเหินฝากบอกว่าให้รีบไปช่วยหมอจงเย่ที่ตอนนี้กำลังไปพบฉีเจิ้นพระเอกกับนางเอกจึงแยกกันทำงาน หยุนเหินมาหาหมอจงเย่แต่ก็โดนฉีเจิ้นจับตัวไว้เช่นกันหมอจงเย่ตื่นขึ้นมาเห็นน้องชายก็โมโหที่ไม่ให้มาก็ยังอุตส่าห์ตามมาจนได้หยุนเหินคิดไม่ถึงว่าฉีเจิ้นจะหลอกใช้ลูกสาวตัวเองเพื่อล่อให้พวกเขามาที่นี่ฉีเจิ้นทำไปพูดดีกับหยุนเหินว่าเห็นเขาเหมือนกับลูกบุญธรรมแถมจะยกฉีเย่ให้แต่งงานด้วยและสั่งให้ฆ่าหมอจงเย่เสียพี่ชายที่ไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกันแม้แต่วันเดียวเทียบตนกับฉีเย่ที่เป็นเหมือนคนในครอบครัวไม่ติดจากนั้นก็ส่งมีดให้หยุนเหินลงมือหยุนเหินหยิบมีดตัดเชือกให้หมอจงเย่แล้วร่วมมือกันจัดการกับฉีเจิ้นแต่ฉีเจิ้นได้พลังของเฟยเยียนทำให้ไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆแล้ว EP ที่ 50 ก็จบลงติดตามฝูเหยาจอมนางเหนือบัลลังก์ EP ถัดไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ